นะคะ เรามาถึงถึงที่ไหนแล้วครับ
บางแสน
ไม่ใช่ที่ไหนครับพ่อที่ไหน
ช้าง
เกาะช้างนะคะ ผู้ร่วมเดินทางของเราทริปนี้นะคะนะคะ ผู้มาถึงเกาะช้างแล้วนะคะ ภาษา
ช้าง
แล้วก็ขึ้นสองแถว
แล้วเราก็มาขึ้น
สองแถว
หลังจากเรามาจากที่ไหนคะ
จากทางโน้น
เราลงทางไหนอะนะคะ ตอนนี้เรากำลัง take a taxi นะคะ โอ้ไม่ใช่แท็กซี่
ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ อ่ะ
no is it
ทูโล
two two row นะคะ two row สองแถวนะคะ ภาษาบ้านเราง่ายๆเลยนะคะสองแถวอ่าแล้วมีมีสไปเดอร์แมนมาด้วยกับเรานะคะสไปเดอร์แมนฮัลโหลฮัลโหล <laughs> ตอนนี้เราไปหาที่พักอยู่นะคะ เรายังไม่รู้ว่าเราจะไปนอนไหนค่ะ น่าจะเป็นหน้าหาดแน่ๆเลยค่ะกางเต็นท์นอน โดยเฉพาะคนนี้นะคะ คนนี้นะคะ คนนี้มาแบบไม่มีตังค์ด้วยนะคะนะคะ คนนี้ยิ้มอย่างเดียวนะคะ
รับอย่าง
ซับจางนะมาแบบซับจาง
เป็นเพื่อนกันไงไม่มีตังค์เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันโอเคสองคนนี้เหมาะกับการอยู่หลังรถมากเลยพี่เอเข้ามาให้
อันนี้ไม่มีอะไรเลย
มีเขามีมา
โอเค